สวัสดีครับกับนาย ออน ทัวร์ครับ วันนี้ผมจะมาลาบปลานิลครับผม ซอยแบบ เป็นแบบพรีเมียมพรีเมียม ต้มได้ดู เขาอย่างไรเขาซอยง่ายแต่เขา ง่ายแต่ เขียนคนกินเฮ็ดเฮ็ดง่ายเลย
มีดของเขา
นี่เขากันนะนี่ เปล่าตาย เงียบไร เปล่าตายพี่น้องเอ้ย อืมหรือว่าเนื้อ เนื้องามครับ อืม มันไตดิ ยังวะดิ ค่อย ให้เขาคู่ให้ซะ ไม่ได้ทรสนะวะ
ซุยมาทางผีจ้าปลายหมิ่น
อืมมันจังถือ เราสวยแบบนั้นมาถือเด้ เขาจะต้มที่ดูกว่านั่น
เฮ็ดฟังเดียวได้ตัว กินเบิดปานนั้นติ
นี่ฟังเนี่ย
นั่นแหละ
นี่
อืม
นี่
อืมลาบกินคาบเดียวเนาะ
ถ้าเขาปนเอารถสัน นี่
<laughs> อันคือว่าใส่จวนบ่นี่
โอ้ เห็ดสุกได้บ่เห็ดดิบได้หรอ ล้วนเอา อืม กินกับผักหลายๆเลยพี่น้องแซ่บๆเลยมื้อนี้
นี่บ่ผัก
อืม
มาแล้วมัน
หลายตัวนี่นับเบิ่งที่จักอันมะเขือ ได้หน่วยหลายบ่ซั่น
ว่าอิหยังนี่
หอมไหม
กระเดากระเดวว่ามีหม
บ่ข้านไปขึ้น
อันนี้ก็เบิดละ เนี่ย
เนี่ย นี่นี่เลยห้องไงเลย
ซื้อมาอีก
ซื้อมาใหม่ตัว มันกินดีไปนั่น แก้โรคหัวใจเขาว่า แก้โรคหัวใจ รถท่านทรงอยู่ท่านนำมาเลย เขาขึ้นแล้วขึ้นใหญ่เลยปัจจุบันแล้วขึ้นหน่อยเลย กินไหมลูกต้มปลา ต้มปลากับลาบ
ลาบาย
ลาบปลานี่
เผ็ดไหมอ่ะ
ไม่เผ็ด
ไม่ใส่พริกหรอ
ใส่พริก
กี่เม็ด
ปีมันนี่ใส่ออกหรอบ่
เนี่ย
บี
กล้องอะไร
มันจะบังไฟไว้หรอลูกมองไม่เห็น
ไม่กล้องอะไร กล้องไหน
ไม่ ต้องเก่า
อืมตรงนี้มันเหมือนมันไม่เป็นแซลมอน
แซลมอนเหรอกินไหมล่ะ
ดับแล้วบ่
กินแซลมอนไหมล่ะ
มันจริงเหรอ
อืมแซลมอนปลานิลไง
จะกินแซลมอน
อืมได้แค่นั้นแหละ
เย้มันจะเป็นสีอะไร
อืม
สีส้มเหรอ
อันนี้คือต้มครับ พอก็ได้บักนาวก็ได้ เอาเอาเอียงน้องบันทั้งหลัง
คือออกมาสามหน่วยอยู่คืนใส่ไปแล้ว
โอ้มาใส่น่ะเนาะ ไม่อยากว่าใส่น้ำมาเลย น้ำขำ ถ้าตายวีนี่ โอ้ เอาเอาเสียมาใส่นี่เสียบันนี่
นี่เสื้อนี่ไหม
หมาเพิ่งเสียมาใส่ลาบไหม นี่ดิอ่ะไปเบื้องต้มไปเลย อืมสิเอามาปรุงอันนี้มาครับใส่นะครับ
นี่คือบะเหลี่ย
นี่ใส่เลยหน่อยครับนี่ครับที่ต้มเป็นน้ำซุป จริงไหม มาไปให้เหลือพี่น้อง เหลือเอาจากเนื้อมัน หอมข้าวคั่ววะข้าวคั่วข้าวคั่วให้ไหมเด่น
อืม
วันแซลมอน
เดี๋ยวพ่อพากิน อันนี้ล้วนนะครับอันนี้ซอยบางล้วน คล้ายๆก้อยนะพี่น้อง ทำแนวอะไรกัน เป็น อี พี สองไปแล้ว <coughs> นั่นแหละจะมาหาอยู่นี่ โมเมน หาไม่ทั้งนอก แซ่บๆมานี่ กินประมาณสามทุ่มนี่แหละ
ทำไมพี่พีตัวสูงจัง
หนักบาท
เหรอ
ใช่
นะคะ ตัวสูงกว่าพี่แอนน่ะ
เอาอันนี้ไปใส่ในนี่
เนี่ย
พี่แอนเกือบสูงเท่าพี่พีแล้วเนี่ย
นั่ง ไปยังคือเซิงบางพี่น้องเพราะว่ามันจังสิ น้ำห่อนจังสิลวกได้ครับ
แม่ตอนหนูไปตลาดหนูเห็นมีนี่ด้วย
เนาะ ไปโรงเรียนหรือเปล่า
ไป
เสียงที่ไป
คนทรงเอียง
แอร์โทรศัพท์ไปป้าไปแอร์
รถทัวร์อันนั้นบ่นี่
นครใส่แอร์ยังวะ อยู่บ้านเขามันเต็มอุดรก็เต็ม
กาฬสิโอ้กาฬสินธุ์
ลองตุกอันนี้ออกตุกคือปิด พอแล้ว มาแล้ว รวดแล้วครับนี่ เอาน้ำใส่ครับ เขาเอิ้นสะดุ้งครับ นี่ที่มีน้ำ นี่ออกครับ น้ำข้าวลงนี่ เฮ็ดอีกสองรอบสามรอบครับ ต้องเฮ็ดให้สุกๆ ถ้ากินดิบกินเลย ไม่ต้องเฮ็ดสุกๆดิบ ห่อนบ่บัดจับ มันก็จะเป็นแข็งๆครับอันนี้ แข็งเกเรได้บัด นี่นะ
มันบ่ดิ่งให้ละมันก็บ่เดือดไปเถอะแล้วเนาะ
เต่ายักเต่าห้าเนี่ย
ต่อฟู่เนาะ นี่เห็นล่ะฟู่ฟู่
มาหาเอื้อม ไปกันนะสัมผัสไปกันนะ เออใกล้แล้ว อีกรอบนึงครับ นี่ นี่ นี่แดงไปครับ บัดนี้พอแล้วครับบัดนี้ นะพอ มาครับยาวๆครับพี่น้อง คลิปนี้ เอาพริกมานะ พริกผงไหม ได้ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วคั่วไหมครับนี่ นี่หอมหอมเลย คั่วไป พริกขั่วครับ ข้าวคั่วพริกขั่ว แต่งไป แต่งไป
รสดีเบอร์ดิ
เมื่อไหร่เนาะ ผงสดนี่
นี่หน่อย
สุรสครับ แต่งไป
มา หอมกับขัวปะ
หอมเนาะแต่ขัวไม่ยังสี่แหละข้าวคั่ว มะนาวไรเม็ด บีบลงไป บีบลงไป มันถ้ามันถ้าออกเบิดจะซื้อ ถ้าออกเบิดไม่กินได้มันซ้ำนะ
คือตบส่งไง ตบส่งเลยเสียบ อันนั้นใส่ใส่ใส่จานนี่บ่ อ้าวไปกินได้บ่นี่ เรือยัง
นี่แต่งไป เนี่ยก็เนื้อเฮ็ดอยู่นี่แหละนี่ แต่งไปพี่น้อง โคโลครับ
แกไปเนี่ยไหนก็สิกินบ่ ตัวสิสุกเลย
เสร็จยังหิวข้าว
หิวข้าวแล้วนี่ไงลูกเสร็จแล้ว
แม่ปลา แม่ปลา
นี่ไงจะตัก บอกพี่แอมเอาเร็ว พี่แอม
น้ำปลามา
ฮะ
น้ำปลา ผมบอกให้น้ำปลา ผมพร้อมจาน
อุ้ยสี
ไหนปลา
คือปวดเลยค่ะ
แม่ไหนปลา
นี่ไงให้จะตักเอง โอเคเอาติบข้าวติบแก้วไปเอาเอาหนูถือจานไป
แม่เรียน
ติบใจในข้างนอกบ่
เรียบ
กินข้างนอกลูกกลางโต๊ะ อะไร เอาติบข้าวไปก็กลางโต๊ะด้วย
ขาดไม่ได้คือมะกอก
จะถือเองเหรอ
พี่น้องเอ้ย
ทอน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 
มะกอกครับลงไป
ใส่ใส่ใส่
ไปไปเร็วไป เร็วเร็ว
จ้าจ้าจ้าโอเค โอ้ยอันน้ำ รุ่นไหนค่ะ
อืมสุดยอดครับ ต่อไปหอมครับ ไปเลย คล้ายๆก้อยครับแต่แค่เขาให้สุกก็คือ แบบพรีเมียมไหมพรีเมียมพรีเมียมเข้าใจไหมพรีเมียม
ไปล้างมือทานข้าว
ไปครับมาเลยเสร็จแล้ว
ถ่ายรูปเด้อหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
อืมมาไปแล้ว
เอาไหมถ่าย
ครับสวัสดีครับ สวัสดีเป็นทางการครับผมมาพี่น้อง
วิเทียนหลังถ่ายกล่องหนาด้วยเป็นสีงามปะนี่
ลาบ
โคตรงามเลย
ลาบปลาลาบปลาพี่น้องมา
สวย
โคตรงามเลยโคตรขาวเลยแม่
ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์เลยเด้นี่มันเป็นกล่องของมัน
โมแต่พ่อทายมาเลยพ่อทายกบหาย
เออ อย่าสิกินเข่ากันทีนี้มาซ้องกล่อง
มันได้ว่า
<laughs> คืองามแท้มันเอียงบ่
บอ
ไม่เอียงแล้วเนาะเอียงอยู่บ่
เนี่ยปลา
ฮะ เอียงอยู่บ่
เอาอะไรเอาอะไร
ปลา
หน้าที่ไปวะไป
ปลา
เอาป้าเอาป้า
เดี๋ยวเดี๋ยวนะต้องลูกก่อน
กิน กินจังไหน
กินเลยลูกมันสุกแล้ว
มันไม่เอาให้ลูกข้าวน่ะ
พอแล้ว
ตักให้ลูกเนี่ยขอยสิถึงพูดปลาอยู่พู ตักให้ลูกไหม ฮะ
อืมหยาบแล้วมัน
ฮะ
เหลือหยาบ
ตกใจเบิดว่ามันลูก ไม่ใช่งานนะพากันกระโดดข้างที่กินเขามานี่ เอาพี่แอคนละมัดบ่
กินเองได้ไหมนี่
ระวังกลางเด้อ
อืมกล้ามมันใหญ่อยู่ลูกกินเลยกินเองเลย
เอาคือยังคนสิตกแค่บัดเท่านี้
บอกว่า
เป็นจังซี่
คนบ้านไหนนี่มาตกย่ำนี่
เป็นเหมือนนะ
บ้านนี้อ่ะ
ใส่ประกอบเรียบร้อยครับโอ้แซ่บ
ปลา
อืมไม่เหรอลูก
อืมนั่นแหละวางไว้ตรงนี้
ง่ายกินง่าย กล้างมันใหญ่
ใส่ใช่ไหมบ้าง
เพราะผมก็อยู่คนงานผม อยู่แบบ
นี่
อืม
นี่ไง
มีอีกไหม นี่ หนึ่งสอง
อืม
เพิ่นเหี่ยวยาลดความอ้วนมาให้แม่เพชรบ่
สี่แล้ว โอ้
แม่ทำแม่บ่กิน
ย
เพื่อ
เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดแบบ
นี่
เพื่อ
อืม ติ
เพื่อเป็นของ
อืมเฮ็ดแบน
ไอ้ที่
ลงทุนจังหมื่นมาสามหมื่นแล้ว
ว่ามาหากินไม่ใช่ มันบอกใช่ไปใช่
การลดน้ำหนักที่ดีที่สุดคือออกกำลังกาย
อืมเนาะงานพอถูกรถใหม่พวกร่างกายเลย จะย้ายมัน พอถูกรถใหม่แล้ว
มันจะสิว่าบอกแม่เป็น
บ่ได้อยากผอม ส่ำนี้โอเคแล้ว
ไม่อยากไป
โอเคมันไม่มีไฟเหรอลูกรีบแบบรีบแบบ
แม่บอกแอว่าแอสิว่าแอว่าแอสิย่างเมืออยู่แม่มารับก่อน
ไม่มันพังแล้ว
เปิดได้ไหม
ไม่
นี่
อืมขึ้น
ไฟมันเสียแล้ว
เอาถึงไม่เข้าอ่ะ
มื้ออื่นแอย่างเมือเลยแม่
อย่างไร
ก่อน
แอมีหมู่ย่างอยู่
โทษหลายๆโทษหลาย
บ่เป็นหยัง
หมดเลยเหรอไอ้ฮะ
ที่บ้านลูกอ่ะ
มีทางที่เล่นก่อน
ว่างอย่างยางมาดิไปเสมอ
บ่บ่หลาย
แม่ขันยางเสมอ คือยังบอกไม่ของเดี๋ยวกันแล้วแม่อยู่หรอ
ผู้ใด
เจอน้ำฝนแหมโอ้ยมสอง
น้าของ
ไม่พอม
บ่ บ่บ่ได้ย่างแล้วเพราะมากับหมู่
เอาบอกเดี๋ยวไม่เห็นมันยางมันเหมือน
อืม
เกือบกินแล้วนี่
เอ้ยโมเดลหุ่นย่างหุ่นเฮียนหุ่นพู้น
ยังมาเจ้ามาส่งตัวยังมาแรงยังนะ
ห้างมือก็ย่างห้างมือก็ให้พ่อมารับก็ได้เด้อล่ะ
เนี่ยเขา ใช่
ขาวจั๊วะหาหูว่าเจ้าของขาวบัดนี้
เป็นพูดเพื่อคือ ไม่
มันเป็นกลิ่นใหม่ใหม่
อืมหัวมันถือหัวครับผม
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอาอีก
โอ้ยหิวข้าวใกล้หิวข้าว
เอาอีกเอา
ตอนเนื้อเนื้อมันมีหมดหรอ
มีแต่กระดูก มันเปื่อยโพด
มันซดน้ำมันลูก
เอาปลาเอาปลา
มีแต่กระดูก
เฮ้ยเอาให้น้องเอาให้น้องเลือกเอา
สาราวนเวียนเนาะสารายิ่งจบมาแบบ
เออ
ใช่เลย
สารา เขาถูกดิ
พอหนาลงหักเลยบอก
พูดไม่รู้
ฮะ
เฮ็ดฮอดนั่น
กำแพงออกกำแพงลงพักออก
หม้อง
บ่หอหนาโรงเรียนสมัย
บ่ฮอด
ไม่อยาก วันหอโรงเรียน
อยู่ใกล้ๆ
สารา ฮอด ว่าให้ไปไปเด็ด ที่เป็นดินเพาะไปเงี้ยงเรือส่วนกับหัวแรมไปนี่
มีงบส่ำนั้น
เวลาข้ามเวลาข้ามไปข้ามมาข้ามยังไง
ว้าเอา
ตามทางมาลาย
มันก็ทางม้าลายในประเทศไทยมันใช้บ่ได้ดอกมันบ่รู้จักอันนั้น
แน่เรียนได้ไหม
อืม
เพราะ
อร่อย
ไม่บอกไม่บอก
มันจะมีเกาะอยู่ว่าแม่นบ่
เกาะไม่เกาะ
เกาะ
บ้าไอ้ขาดจังไหน
เรียนเลย
เกาะเขาเฮ็ดได้จังซี่ เข้าใจปะ
เอาไป
เขาเอ็ดขีดอันนั้นซื้ออันแต้มสีไปซื้อก่อน
บ่เข้าใจ
มันก็เฮ็ดแล้วก็รู้หรอกเราเห็นกัน
อ๋อคืออย่างเขาหมอแล้วจะจังอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อ
นั่นมัน ต้องมองมันซีเลยเหรอ
แม่น
บ่แม่นเด้อล่ะ
เอ้าบ่แม่นคือเรื่อง
เรียนเท่านั้น
ขยายซิ
เอาอีกเอาอีก
มาเจ
เอาอีกเอาอีก
เอา
ขยายออกซิ
ขอซุปน้ำหน่อย
โอ
โอ้เขาไปดูแก
้
เอาของไก่นี่ เอาหนึ่งสองเพื่อ เอาเหมือนเจ้า อืมเนี่ยเขาแบบ
เอาคนนี้คนเหนียว
เท่าไหร่สั่นแล้ว เป็นของไม่เนาะ
เนี่ยมันต้องกินข้าว หมดแล้วเออไม่
บางอันก็เก็บมาได้อีกคอยอยู่ อืม ครับ มันยาวเหยียดแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นั่นเพราะผมพอกันมากินนาผมสวัสดีครับมา
น้องไม่รู้
เอา